ที่เราหนังสือ คุณวิชัยวัฒน์จะมายื่นหนังสือใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ครับ ขอความเป็นธรรมนะครับให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงและลงโทษทางวินัยเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีครับ
อ๋อ
ตรงนี้ในเรื่องของการฟ้องประชาชนนะครับ
ชื่ออะไรครับ อ๋อว่าไงนะ
นำพยานฟ้องประชาชน
นำพยานฟ้องประชาชนนะครับ
เพราะว่าเป็นข้าราชการศูนย์ดำรงธรรมแล้วนะครับทำไมต้อง มาฟ้องนำพยานเป็นพยานฟ้องประชาชนด้วยนะครับ
อ๋อครับ
เมื่อ วันที่5ที่ผ่านมานี้นะครับ
ครับ
ผมและก็คนที่ถูกฟ้องในตรงนั้นต้องไปขึ้นศาลโดยเป็นการนำพยานของ เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ
อืมอืม
ผมว่ามันผิดระเบียบในการทำบทบาทหน้าที่ของข้าราชการที่เป็นธรรมกับประชาชนแทนที่จะมาช่วยเหลือประชาชนนะครับตรงนี้
ที่เป็น อ่าฮะ
น่าจะมาไกล่เกลี่ยและช่วยเหลือประชาชน
ครับ
อันนี้นำนะครับนำในสิ่งที่ประชาชนเดือดร้อนแล้วก็ยังมาซ้ำเติมประชาชนให้เดือดร้อนยิ่งทุกข์เข้าไปอีกตรงนี้ผมก็เลยอยากให้ตรงนี้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับตั้งคณะกรรมการสอบแล้วก็
อ่าฮะ ครับ อ่า ฮะ
มีบทบาทในการลงโทษเพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างของประชาชน แล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าให้มาทำร้ายประชาชนซ้ำเติมประชาชนเพราะว่าประชาชนมามีความทุกข์อยู่แล้วนะครับในตรงนี้
อ่า
แทนที่จะมาช่วยเหลือประชาชนในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชน
ครับ
มีใคร ความทุกข์ที่แทนที่จะมาช่วยเหลือประชาชนแต่นำเป็นพยานมาฟ้องประชาชนมาทำความเดือดร้อนให้ประชาชนซ้ำเติมขึ้นไปอีก สิ่งที่พวกเราจะหาที่พึ่งได้หรือเปล่าในตรงนี้ก็ฝากท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรงนี้
อืม อืม
ให้เห็นความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับตรงนั้นแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเคยเข้าไปไกล่เกลี่ยเคยไปคุยครั้งหนึ่ง
ท่านชื่ออะไรครับท่านรองผู้ว่า
ท่านรองผู้ว่าปราโมทนะครับตรงนั้น
ปราโมทธัญพืชใช่ไหม
อยากให้เป็นตัวอย่างบ้างไม่ใช่ว่ามีการฉ้อราษฎร์บังหลวงทุจริตกันไป ต่อไปต่อไปมันก็จะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กๆหรือคนรุ่นใหม่ดังนั้นผมอยากให้มีการจบตรงนี้แล้วก็อยากให้ตรงนี้เป็นแบบอย่าง ให้เป็นสิ่งที่อุดรธานีเราเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปในการจัดการในเรื่องของการทุจริตนะครับตรงนี้ แล้วก็
ไม่ยื่นหนังสือยื่นหนังสือ
ไปยื่น
ยืนสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์
อันนี้สำเนาชุดหนึ่งนะครับพี่
ตามกฎหมาย เออ
แล้วก็
แล้วก็สัมภาษณ์
ให้ท่านเซ็นรับ
เซ็นรับ
เซ็นรับรับหนังสือมันมีคู่ฉบับด้วยครับหัวหน้ากลุ่มกฎหมายครับ
เอา
ลงชื่อนะครับ
มีปากกาไหม
มีปากกาไหม
ใครมีปากกาใคร
ปากกาก็ไม่มี
ประกาศมีอยู่
มีปากกาเอา
ปากกามา
รถ
เอามาให้เขาเอามา
ปากกาอยู่ท้ายสุดเลย
มีแล้วครับมีแล้ว
<laughs> แต่
มีละมีละมีละทันละบ่ทันละ
อันนี้
อันนี้
เราเซ็นตรงนี้เนาะ
สำเนา
คู่ฉบับครับคู่ฉบับแล้วก็นั้นลงรับให้ด้วย วันและวันที่เวลาผู้ลงรับ ครับ
นี่เหลือเฟือได้
เออ
ไม่ต้องกังวลนะผมรับแน่นอนไม่ไปไหนแล้วครับ
ไปไหนไม่ได้หรอก
เออไปไหนไม่ได้ ผม ประทีปดอกดาลีนะครับรักษาการผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายระเบียบและเรื่องร้องทุกข์ ของสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เรื่องที่ท่านได้ถามเมื่อกี้นะฮะก็ทาง เรา สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานีก็ได้รับแล้วและก็ได้ดำเนินการทำหนังสือ ในนามของท่านผู้ว่าแจ้งลงไปที่อำเภอที่ชัดเจนนะครับที่ถูกต้องเป็นยังไงเพราะว่าการที่ชาวบ้านมาร้องเรียน นะครับที่จังหวัดนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็วิตกกังวลครับทุกระดับชั้นนะครับวิตกกังวลเป็นห่วงพวกเราพี่น้องประชาชนมากนะครับ สำหรับวันนี้ที่ได้มายื่นหนังสือนะครับในประเด็นแรกนะฮะว่าที่ละประเด็น ที่ว่าเจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมนะครับไปเป็นพยานแล้วก็เป็นเหตุให้มีการฟ้องร้องถึงลงถึงศาลเป็นเหตุให้พี่น้องประชาชน ชาวตำบลหมูม่นต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลก็ รับทราบด้วยความวิตกกังวลนะครับว่าความจริงเป็นยังไงผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ ในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมนั้นก็อยู่ในการบังคับบัญชาของสำนักงานจังหวัดนะครับอันนี้ผมก็จะได้นำเรียนท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดในฐานะผู้บังคับบัญชาศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเป็นผู้พิจารณาดำเนินการต่อไปนะครับ เพราะว่าทางทุกส่วนราชการที่อยู่สารกลางจังหวัดนั้นก็ขึ้นตรงต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกหน่วยนะครับ นะฮะมีอะไรก็ต้องนำเรียนท่านผู้ว่าทราบทุกเรื่องนะครับ
ครับแล้ว กรณีที่ว่าเรื่อง เบี้ยอาหารกลางวันของเด็กนะครับ ก็คือตอนนี้เรื่องถึงไหนแล้วครับก็หมายความว่าตอนนี้ผ่านมากี่วันแล้ว
ตอน นี้ส่งเรื่องให้ทางอำเภอเมืองดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วครับ
ทางอำเภอเมืองเมื่อสักครู่นี้ได้ถามทาง
อำเภอเมืองก็บอกว่าอยู่ทางจังหวัดแล้วครับ
เขาบอกว่า ให้ทางจังหวัดแล้วครับแล้วอย่างนี้ทางจังหวัดจะแนะนำยังไงครับ
เออ อืม
ก็อันนี้ก็
คือตอนนี้ชาวบ้านเขาเหมือนกับว่า ยัง งงอยู่ว่าตกลงคือเรื่องไปถึงไหนแล้วถึงหน่วยงานทางอำเภอโยนมาให้ทาง
จังหวัด
จังหวัด
อ๋อดังนั้นเดี๋ยวผมต้องไปดูที่หนังสือที่ฝ่ายกองกฎหมายก่อนนะครับว่าได้รับหนังสือจากอำเภอเมืองหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าได้รับแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็จะรายงานให้ผมทราบตั้งคณะกรรมการพิจารณาในเรื่องนี้อยู่นะฮะก็คงจะทราบผลเร็วๆนี้นะครับ
แต่งตั้งไปเมื่อไหร่ครับ
ก็เป็นคำสั่งที่ยืนมานานแล้วแต่ว่ามันก็มีข้าราชการที่เป็นกรรมการเข้าออก เกษียณก็มีตายก็มีนะฮะก็เลยมีการ
แล้ว
แก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนครับ
ช่วงที่ ในการสอบสวนเนี่ยพิจารณาเนี่ยคือผ่านมาแล้วประมาณกี่ปีครับตอนนี้
การสอบสวน
ครับ
นะ
ตอนนี้เป็นปี64แล้วครับ เห็นว่าสอบสวนมานานแล้วใช่ไหม
ก็ ได้ยินมาว่าอย่างนั้น
ทั้งที่พวกเราเข้าไปดูผมเป็นคนในพื้นที่ผมรู้ว่ามันมีการทุจริตจริง
ครับ
ไอ้คนที่ตายนี่ครับก็ยังเบิกมาตั้ง8 เดือนไอ้คนที่
อืม
ไม่อยู่ไม่ได้ลงชื่อก็เซ็นชื่อแทน
อืม
แล้วผม อยู่ในสภาผมถามท่านผู้กำกับดูแลคือนายกที่เขาเอาไปใครเป็นคนเอาไปคุณรู้ไหมคุณเป็นผู้กำกับดูแลมาตั้งแต่ปี 58แล้วเงินตัวนี้ใครยืมไปแล้วจะส่งเงินยังคืนยังไงเพราะว่าเงินหลวงตรงนี้เอาออกไปสามารถ
อืม
เอาส่งคืนภายในกี่วันภายใน3 เดือนหรือ2 เดือนอันนี้8 เดือน7 เดือนแล้วก็หลายเคสหลายคนในตรงนี้ผมสอบถามแล้วก็ให้ กองคลังรายงานว่าใครยังไม่ส่งบอกรายชื่อให้อ่านผมมีคลิปตรงนี้เดี๋ยวผมส่งให้นะครับว่ามีใครเอาไปตั้งแต่ปี58ผมถามว่าเงินหลวง
อืม
ใครยืมไปก็ได้หรือไม่ต้องส่งคืนคลังคุณเอาเบี้ยยังชีพออกมาแล้วเขาเรียกว่าการฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือการทุจริตอย่างแท้จริงโดยสำเร็จแล้วตรงนี้
ยืดไปอีกว่ายังไม่สรุปอีก
ต้องไป ต้องไปไอ้นี่อีก
จะรอให้สรุปอีก จะรอให้เรารออีก
จะรอให้นานถึงนานแค่ไหนคะ
ก็คง
เราไปถามอำเภอ อำเภอก็บอกอยู่จังหวัด
ครับ
ไปถาม
ก็
เพราะ
จังหวัด
จังหวัด
ว่า
จังหวัดก็บอกอยู่อำเภอ
ก็บอกอำเภอ
คือเรื่องของเรา
อืม
เหมือนเตะถ่วงกันนะคะ
เนี่ยเป็น
อืม
ผมอยากให้ส่วนกลางทางจริงๆขอฝากส่วนกลางทาง กรุงเทพเข้ามาดูแลเรื่องนี้ด้วยช่วยกันในการช่วยทนุบำรุงรักษาและช่วยส่งเสริมให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีสุขตรงนั้นเพราะผมอยากให้เป็นอย่างนี้มากกว่าไม่ใช่ว่าคุณมีอำนาจทั้งนายกทั้งปลัดจะไล่ฟ้องประชาชนจะไล่ฟ้องผู้ปกครองอันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับแต่เรื่องเบี้ยยังชีพนี่สำคัญเพราะว่า
อืม
เป็นวาระแห่งชาติ agenda national agenda ผมอยากให้ตรงนี้อยากให้
ใช่ครับ
ถึงกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลและจัดการได้อย่าง